เมืองปากน้ำโพ สุโขดังเมืองสวรรค์ ปิงวังยมน่าน สายธารประสานเชื่อมโยง
แม่ไพลินโตอิ้มนักบุญตัวจริงเสียงจริง ดินแดนธรรมวัดพระปรางเหลือง เชี่ยวชาญด้านน้ำพริก พัฒนาน้ำพริกปลาร้าจ่าวิรัชอย่างต่อเนื่องหลากรสหลายชาติ ทั้งแซ่บทั้งนัวขับเคลื่อนเต็มพิกัด รับนักท่องเที่ยวขึ้นเหนือล่องกรุงเทพแวะซื้อของฝากถูกใจ ที่จ่าวิรัชเอาท์เลทถนนสายเอเชียท่าน้ำอ้อยอำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์
สวัสดีค่ะพี่ๆสำหรับออเดอร์ที่สั่งซื้อเข้ามาเมื่อวานนี้นะ มาดูกันเลยว่า 500 กว่าบ้านของเมื่อวานนี้ จะเยอะและยาวแค่ไหน ไปดูกันเลย โห เยอะมากๆเลย เป็นไงพี่ๆ เยอะจริงสำหรับลูกค้าที่สั่งซื้อเข้ามานะจ๊ะ ใน TikTok ปลาร้าจ่าวิรัชตอนนี้เรามีโปรโมชั่นอยู่ คูปองส่วนลดทุกการซื้อ 150 บาท รับส่วนลดไปเลย 3 บาท แต่ถ้าจุใจไม่พอนะพี่ๆ แนะนำให้สั่งซื้อนะคะ 400 บาท รับส่วนลดไปเลย 30 บาทนะจ๊ะ สั่งกระปุกเดียวเราก็ส่งและส่งฟรีด้วยนะจ๊ะ มีออเดอร์ที่สั่งกระปุกเดียวด้วยนะนี่ แล้วก็ขนส่งจะมาเข้ารับวันนี้เลย พี่ๆรอรับความอร่อยกันได้เลยนะจ๊ะโอ้ยาวมากๆ เป็นไง บอกแล้วว่าร้านเรานะจ๊ะ ขายจริงส่งจริงนะนี่ เราก็พูดใหญ่ และสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่สนใจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของปลาร้าจ่าวิรัชนะ มากดสั่งซื้อที่ตะกร้าด้านหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะจ๊ะ แต่ตอนนี้น้องอดาขอตัวไปจัดออเดอร์ก่อนนะ วันนี้เยอะมากๆ
ครับ เมนูทานเล่นต่างๆ มากมาย และขนมของฝาก อย่างโมจิ ไดฟุกุ และขนมเปี๊ยะยอดฮิต ร้านที่มีครบจบในที่เดียวแบบนี้ห้ามพลาด